สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนครับผมวันนี้พบภูมิไทบ้านครับพี่น้อง คลิปนี้กับบ่มีอีหยังหลายครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมากินหมูกระทะอยู่น้ำไห้น้ำหน้าครับพี่น้อง เบิ่งครับ วัตถุดิบเฮาครับพี่น้อง สามชั้นครับพี่น้องกับไอ้ ข้อหมูครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่โอ้ย หน่อยใส่แล้วครับ สามชั้นก้อนครับพี่น้อง เน้นๆเลยครับ เอาครับกินเลยครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายแล้วครับพี่น้อง กินหมูกระทะให้สู้พี่สู้น้องได้เบิ่งกันซื่อๆครับ เอาครับ จัดเลยครับ ผมนะสามชั้นงามๆครับพี่น้องหั่นบางๆครับ
เอาครับนี่ ไปเบิ่งติดตามในช่องภูมิไทบ้านนี่นะครับเด้อบ่ได้ถ่ายลงครับวันนี้สิถ่ายทุกมื้อแล้ว สิถ่ายทุกมื้อแล้วครับเอาครับวันนี้ครับ มากินน้ำกันกับภูมิไทบ้านเด้อ
ข้อหมูนี่เขาไว้ที่หลังครับพี่น้อง มากินสามชั้นก่อน ไม่ให้มันติดกระทะนะครับเนาะ เอาผัก นี่ผักบุ้งครับพี่น้อง ผักบุ้งใส่ขอบๆก่อน เอา บรรยากาศดีดีครับอยู่นะนี่ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเล่นนะครับด้วยนี่มาเล่นได้นะครับ ช่วงนี้สงกรานต์โควิดนะครับเนาะ ระบาดแห้งครับ ช่วงนี้ งัวกินหญ้าครับบรรยากาศนี่อยู่ด้านหลังกล้องนี่ก็เป็นนี่ ทุ่งนานะครับเนาะ มีงัวพร้อมครับงัวอยู่ไกลนะแต่ผมหันกล้องมาทางนี้ มาทางเถียงนาผมนี่แหละครับ รายการแล้ว นั่งรถพี่น้องคำแรกครับ สุกแล้วล่ะ สู้ๆกับกินเฮือพี่น้องต้องหมูดิบไปกินดอกน้ำเฮียนงาน <laughs> เอาครับพี่น้อง สุดยอดเลย ผักก้อนนี่แหละพี่น้อง ผักกับน้ำจิ้มนะ ต้องรถพี่น้อง เอา นี่อย่างสีเลยครับพี่น้อง ไม่ข้อนะครับ ข้อหมู ยังไงแม่ <laughs> มาเด้อมาเด้อแม่ โอ้แซ่บสุดยอดเลยครับพี่น้อง ข้อหมูอย่าไปย่างมันสุกคักเลยครับ มันสิหยาบครับพี่น้องย่างสุกหลาย ต้องย่างธรรมดาไปพลอยธรรมดา ชุบไข่พร้อมครับ เอา โอ้ยปะนี่มึง อย่าไปเอามันสุกเลยครับ นี่ จัดเลยครับพี่น้อง ข้อหมูย่าง ข้อหมูย่างเลย เย่สุกครับ โอ้ยคือยังบ่อยากเข้าปากนะครับพี่น้องเอ้ยเนาะ พอแล้ว นี่โดนแล้วมาเสียบ โอ้หอม มา พี่น้อง คลิปนี้ถ่ายบ่ยาวหรอกครับ เนื้อย่างเพราะย่างก็สิสุกนะครับเนาะสุกยากหน่อยครับโดนเล็กน้อยครับไปกินหมด เอานะครับเนาะ มา เหงื่อแตกเลยครับ หมดแดงกับมะไรแล้วพี่น้อง เกือบกินหมูกระทะ เป็นหมกหลายเลยครับเนี่ย อ๋อครับครับสุดท้ายแล้วครับพี่น้องพอละ คำสุดท้ายแล้วพี่น้องก่อนคลิปหน้าเป็นคลิปยังกับฝากกดติดตามในช่องภูมิไทบ้านนะครับเด้อครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากกดติดตามในช่องภูมิไทบ้านได้เด้อครับเด้อ เอาครับคำสุดท้ายครับพี่น้อง นี่เป็นน้ำชาอีสานครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดพี่น้อง พรคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้อง